สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนไปเที่ยวจุดพักผ่อนอีกแห่งหนึ่งก็คือท่างอยนั่นเองนะครับ การเดินทางถ้ามาจากโคราชนะครับ ก็ชิดซ้ายไปทางอำเภอปากช่องได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของเกือกม้านะครับ แต่หากมาจากตัวอำเภอปากช่องนะครับ ขับมาประมาณ 5 กิโลเมตร บริเวณทางโค้งให้เพื่อนๆชิดซ้ายตรงเข้าไปทางท่างอยนะครับ ถ้าไปทางขวาจะไปถนนมิตรภาพนะครับ ทีนี้เราก็จะขับตรงเข้าไปอย่างเดียวเลยครับ ตรงนี้เป็นถนนมิตรภาพสายเก่านะครับ เมื่อเราขับมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะมองเห็นข้างหน้าจะเห็นเขื่อนลำตะคองนะครับ ตรงนี้เองนะครับ ให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายตามลูกศรนะครับ และเพื่อนๆสามารถจอดรถได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าประชาชนมาเที่ยวเยอะพอสมควรนะครับ จะจอดโดยถอยหลังชิดน้ำไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอาตามอัธยาศัยเลยนะครับ พื้นที่มีเยอะนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำเขื่อนลำตะคองลดนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ก็จะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวอำเภอปากช่องและพื้นที่ใกล้เคียงครับผม เมื่อเราจอดรถได้ที่ก็เพื่อนๆก็สามารถพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ ส่วนหนึ่งจะมีชาวประมงทำการประมงด้วยนะครับ ตรงนี้คือป้ายนะครับ เวลาอนุญาตไม่เกิน 21 นาฬิกานะครับ และบริเวณนี้จะมีแม่ค้ามาขายของ มีสินค้ามากมายครับ มีทั้งอาหาร มีทั้งของกินอะไรต่างๆ เยอะแยะนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะมาพักผ่อนนะครับ มาแต่ตัวก็ได้ครับ อาจจะเอาเสื่อเอาโต๊ะปิกนิกมาได้นะครับ อาหารถ้าเพื่อนๆมีก็เอามาทานได้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เตรียมมาก็แวะเข้ามาได้เลยครับ มีอาหารทุกประเภทนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ทางด้านซ้ายมือนี่ครับ ก็พาเพื่อนเดินชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อันนี้เรียกว่าท่างอยนะครับ เป็นชื่อหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ตรงท้ายเขื่อนนี้ก็กำลังพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่นะครับ หากมาช่วงหน้าฝนเนี่ย ถ้าน้ำเยอะตรงนี้ก็จะงดไปก่อนนะครับ ตอนนี้เขากำลังพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ มีสินค้ามากมายนะครับ ให้พวกเราได้มา เลือกซื้อกัน ที่เพื่อนๆเห็นทางด้านซ้ายมือจะมีห้องสุขาไว้บริการด้วยนะครับ นอกจากการซื้ออาหารมารับประทานแล้วนะครับ ยังมีกิจกรรมอย่างอื่น ให้พวกเราสามารถได้ ทำด้วยนะครับ เช่น การเล่นว่าวนะครับ บางคนอาจจะให้เด็กๆนะครับ เล่นก็ได้นะครับ นี่เป็นข้อห้ามนะครับ ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณที่น้ำลึกนะครับ นี่จะมี ชมรมพารามอเตอร์ด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมๆนะครับ ตอนเย็นๆของช่วงเดือนเมษายนนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นสถานที่คลายร้อนอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมานะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดถูกใจ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่องด้วย ขอบคุณ สวัสดีครับ